สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่ที่ห้าง the explace นะครับริมถนนกาญจนาภิเษกเขตบางแคนะครับ จริงห้างแห่งนี้ก็สร้างมาหลายปีแล้วนะ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศล่าสุดของ ห้างสรรพสินค้าที่นี่นะ จริงๆก็เป็นลักษณะเหมือน เป็น community mall มากกว่านะครับ ที่นี่เปิดทุกวันนะครับ 10โมงครึ่งถึง 4 ทุ่ม วันเสาร์อาทิตย์ก็ 10 โมงนะครับ ถึง 4 ทุ่มนะ ที่นี่จะมีกันทั้งหมด 3 ชั้นนะครับ ข้างในก็ จะมีร้านอาหารเนอะแล้วก็ มีค้าขายอยู่ข้างในกันด้วยนะ ก็เรียกว่าเป็นห้างสรรพสินค้าแล้วกันเนาะ เป็นห้างสรรพสินค้า ขนาดย่อมๆเนาะ อยู่ริมถนนกาญจนาภิเษกในเขตบางแคนะครับ เวลาที่ผมมาตอนนี้ก็ประมาณสัก 11 โมงแล้ว คนก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ ข้างในก็มีเป็นร้านค้าร้านช็อปนะครับ โซนตรงกลางนี้ก็มีขายเป็นเสื้อผ้านะ ข้างหลังก็จะมีเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวก็ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศคร่าวๆของที่นี่ละกันเนาะ ที่นี่ก็จะมีเกี่ยวกับพวกร้านอาหารเป็นร้านช็อปเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูทีละชั้นกัน จุดที่ผมตรงนี้ก็จะเป็น ส่วนของซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่บริเวณชั้นที่1นะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมบริเวณชั้นต่อไปกันนะครับ ชั้นนี้ก็จะเป็นร้านค้าแบบว่าเป็นร้านช็อปกัน บริเวณรอบๆทั้งหมดนะครับ ก็จะมีพวก ร้านอาหารด้วยนะครับ แล้วก็ เป็นเกี่ยวกับพวกบริษัทต่างๆ ห้างร้านต่างๆนะ เดี๋ยวจะชมบริเวณรอบๆกันก่อน มีร้านเกี่ยวกับขายของพระด้วยนะครับ ตรงนี้ แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านเกี่ยวกับพวก เสริมความงามนะครับ พูดถึงคนน้อยก็เดินสบายดีนะ โล่งสบายดี ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นบริเวณของ มีคลินิกทำฟันด้วยนะ ส่วนใหญ่ชั้นนี้ก็จะเป็นร้านเกี่ยวกับพวกเสริมความงามซะส่วนใหญ่นะครับ เดี๋ยวไปชมวิว บรรยากาศข้างนอกก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะ จุดที่ผมอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณของชั้นที่2นะครับ จะไปชมบรรยากาศ ข้างนอกก่อน ข้างนอกที่เห็นนี้ก็คือเป็นถนนกาญจนาภิเษกนะครับ เดี๋ยวเราไปชมชั้นต่อไปดีกว่า เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นชั้นบนนะ ซึ่งจะเป็นน่าจะเป็นชั้นสุดท้ายไม่รู้ข้างบนจะมีอะไรหรือเปล่ามันก็ว่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกโซนออฟฟิศมากกว่านะที่นี่คงจะมีแค่2ชั้นนะครับ ต่อชั้นที่3นี่ก็ ไม่น่าจะมีอะไรนะครับก็คือจะมี2ชั้นนะก็จะมี ร้านเกี่ยวกับพวกเสริมความงามอีกร้านหนึ่งนะครับอยู่ข้างบน แล้วก็เป็นเกี่ยวกับพวก ศูนย์การเรียนรู้นะครับจะอยู่บริเวณข้างบนนี้นะเป็นห้องแบบว่าโถงกว้างๆในการ จัดกิจกรรมนะครับตรงจุดนี้ ก็จะเป็นโซนเกี่ยวกับพวกศูนย์การเรียนรู้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นฟิตเนสนะครับอยู่ข้างในด้วย สำหรับของ ชั้นที่3นะครับที่นี่ นี่ก็จะมีเป็น ฟิตเนสนะครับ ก็คือที่นี่จะมีทั้งหมด3ชั้นนะครับ ชั้นล่างก็จะมีร้านค้าเยอะหน่อยชั้นที่2ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวก ร้านเสริมความงามแล้วก็เป็นร้านช็อปนะครับส่วนชั้นที่3ก็จะเป็นพวกศูนย์การเรียนรู้แล้วก็มีฟิตเนสนะครับ แล้วทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศของห้างสรรพสินค้า the explace นะครับริมถนนกาญจนาภิเษกเขตบางแคนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ